สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเชฟหม่ำครับ
ผมเชฟเคนมาอีกแล้วพี่สัปดาห์นี้
เจอกันจันทร์ถึงศุกร์ครับตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น
ครับ ครึ่ง 5 โมงเย็นนะครับ
เชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยม
หัวเหลี่ยม
ทางช่อง1 เวิร์คพอยท์เท่านั้นนะครับอ้าววันนี้โอ้โหสมาปีสมาปุ้ยเต็มโต๊ะไปหมดเลยตอนนี้
เท่านั้นครับ พี่หม่ำเดี๋ยวนิดนึง
รู้อะไรเป็นอะไร อะไร
ผมเริ่มพี่หม่ำไปหาร้านนี้มาที่ไหนเนี่ย
แม่ร้านเนี่ยเขา
ผมจะบอกให้
เป็นทั้งเจ้าของร้านเป็นเชฟด้วย
ครับแล้ว
แล้วก็
พี่หม่ำรู้ไหมไอ้ที่พี่หม่ำวางอยู่นี่มันเป็นเครื่องไทยโบราณนั่นเลยพี่รู้ป่ะ
ครับ น่าจะเป็นประยุกต์นะเพราะเชฟคนนี้เขาจบมาจากไอ้
ใช่ เมืองนอกเมืองนา
โรงเรียนเมืองนอกเมืองนาเลยอ้าว
โอเค นะ
เดี๋ยวดูกันชื่อคล้ายๆเคนเลย
เชื่อ
คล้ายๆเคนเขาคือแคนเชฟแคนอ้าวแคนมาแคนมาหาแคนเร็ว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 
โอเค ครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แคนนี่เคน
เชฟรุ่นใหม่ไฟแรงดูท่าทางแล้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่
เห็นบอกว่าจบมาจากเรียนทำอาหารมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ที่ไหนครับจบจากที่ไหนครับ
จริงๆ เรียนที่ French Culinary ที่นิวยอร์ก
อ่า
แต่ว่าหลังจากจริงๆนี่ประสบการณ์
ครับ
คือตั้งแต่คุณรุ่นคุณแม่เนี่ย30 กว่าปีคืออาหารไทย
อ๋อ
อ๋
ล้วน
อ๋อ
อ
และหลังจากนั้นก็
ไปเรียนเพิ่มเติม
เรียนเพิ่มเติมแล้วก็สะสมตำราอาหาร
เรียนเพิ่มเติม
แล้วก็มาประยุกต์มาผสมผสาน
ด้วย
ที
กัน
ครับ
่ไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยที่สถาบันนี้เนี่ยคือไปเรียนเทคนิคของฝรั่ง
โอ
ใช่ครับ
แล้วเรียนทุกอ้ย่างแล้วก็เอาเทคนิคนั้นนะมาทำอาหารไทย
ก็เลยเปิดร้านเองเลย
ครับ
ด้วยครับ
เป็นเชฟเองด้วย
ร้าน
ครับ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อ The Local by ออมทองไทยคุยซีนครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
อยู่สุขุมวิทซอย 23 ครับ ตรงแถวอโศกครับพี่มัม
โอ
อ๋อ้
ซอย23ร้านอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ย
เข้าไปประมาณ 500 เมตรจากซอย 23 จะอยู่ขวามือครับ
อือฮึ
ไปได้เลย
ครับ
ครับ
ใครอยากไปทานอาหารอร่อย
ครับ
จะ
ครับ
เปิดตั้งกี่โมง
เปิด 11โมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งแล้วพักเที่ยงแล้วก็เปิด5โมงครึ่งถึง5ทุ่มครึ่งครับ
โอเค
ที่ร้านนี้เป็นไทย cuisine นี่คืออาหารไทยบ้านๆเลยอาหารไทยพื้นบ้าน authentic
เป็น authentic เป็นเราจะเน้นเป็น local แล้วก็เป็นพวกเมนูที่หายไปหาทานยากเมนูพื้นบ้าน
อาหารใช่ นะครับ
โอ
อย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกนิดนึง
้
authentic ก็คืออาหารไทยพื้นบ้านแล้วทำมาจากพวกสมุนไพรอ่ะ
ซึ่งคนลืมไปแล้ว
ใช่ คนลืมไปแล้ว
ไม่ได้เอามาทำกันรุ่นปู่ย่าตายายเราทำกินกันมาแต่เด็กรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ครับ
ก็ไปกินก็อย่าง
ใช่
อาหารฝรั่งจนลืมอาหารไทยๆบ้านเรา
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอยากทานอาหารไทยโบราณหายากต้องร้านนี้เลยครับ The Local by ออมทองไทยคุซีน ร้านอาหารไทยต้นตำรับแท้ๆ แต่ละเมนูของร้านถูกปรุงอย่างพิถีพิถันจากเชฟฝีมือดี มีดีกรีจบจากสถาบันอาหารชื่อดังระดับโลก จึงทำให้ทุกเมนูของร้านนี้การันตีได้ว่าอร่อยอย่างแน่นอน และวันนี้เราจะได้ทานเมนูใดจากเชฟฝีมือดีคนนี้ไปชมกันเลยครับ
วันนี้เมนูมีกี่อย่างครับเนี่ย
มีอะไรบ้างครับ
วันนี้มี 2อย่างครับ
อันนี้
อันนี้จะเป็นแกงรันจวนเนื้อ
นี่
โอ้โห
นะครับ
คือเนื้ออันนี้นะ
พี่หม่ำ
ครับ
แกงรันจวนเนื้อ
ครับผม
ครับ
มีพริกมีโหระพา
ครับ
มีตะไคร้
ครับ
ครับ
ใช่ไหมมีอะไรเนี่ยที่ตำน้ำพริก
อันนี้คือเป็นน้ำพริกเป็นน้ำพริกกะปิครับ
น้ำพริกกะปิ
กะปิ
เราจะใช้เป็น
เครื่องเคียง
หลักเลยเนี่ยใช่หลักเลยเนี่ยจะเป็นน้ำพริกกะปิครับแล้วเราก็จะเอา
ใช่
อ๋อ
น้ำพริกกะปิเนี่ยมาทำเป็นแกง
แกงรันจวนเนื้อ เมนูเด่นขึ้นชื่อของร้านนี้เป็นแกงโบราณหาทานยากที่มีประวัติยาวนาน ซึ่งทางร้านก็ปรุงตามสูตรต้นฉบับที่สืบทอดกันมา ส่วนผสมประกอบไปด้วยกะปิ กระเทียมไทย หอมแดง มะนาว พริกขี้หนูสวน เนื้อวัว ตะไคร้ น้ำปลา โหระพา
อันนี้กะปิที่เราเอาไปย่างก่อนที่จะมาตำ
เป็นกะปิ ย่าง นี่ครับ
อันนี้นะคือกะปินะไปย่าง
ครับผม
แกะเลยพี่หม่ำแกะเลยอยากเห็นอยากเห็น
หรือเรียกก็
เห็นเลยแกะเลยแกะเลยแกะเลย
อยากเห็นแกะอยากเห็นอยากเห็น
มันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
นี่พี่หม่ำย่างแล้ว
หน้าตามันอ่ะอ๋อ
มันก็เหมือน
หอมมาก
กะปิ
ปกติแต่ว่าเราเอาไปย่าง
ไม่
ใส่
ให้มันหอม
ย่าง
ใบตอง
ฮะแล้วก็ไปย่าง
ใช่ให้มันหอม
ไปย่างใส่ใบตองอย่างนี้เองหอม
ครับ
พี่หม่ำหอมมากหอมมากหอมมากพี่หม่ำหอม
ไหมเดี๋ยว หอมใบตองอ่ะ
หอมใบตอง
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
หอมมาก ครับเนี่ยท่าน
ครับ
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ผู้ชม
ครับ
คือปกติเวลาตำไอ้เนี่ยตำน้ำพริกก็ไปย่างก็จะอร่อยพี่หม่ำหรือทำข้าวคลุกกะปิก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่หม่ำรู้ไหมว่าแกงรันจวนเนื้อเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้กินแล้วนะพี่มันหายไปมาก
เหรอ เหรอ
แกงรันจวนเนื้อเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็ต้องสมัยอยุธยาแกงกันเป็นแกงภาคกลางนะครับ
ครับ เริ่มอันไหนก่อนเมนูไหนก่อน
เอาเมนูไหนก่อนครับ
เริ่มเมนูนี้ดีไหมครับ
ได้ครับ
เมนูเนื้อไอ้รันจวนเนื้อนี่นะ
ครับผม
ครับผม
ไปลองได้เลยต้องการอะไรบอกผมต้องการอะไรบอกผม
ลง ครับ มาเลยมาเลย
เอาละตอนนี้ก็
เอาอะไรบ้างครับ
เชฟแคนก็อยู่ฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวต้องการอะไรบ้างเริ่มจากอะไรก่อนนะคุณเชฟแคน
ครับ ผมขอตัวน้ำพริกกะปิหน่อยครับ
น้ำพริกกะปิตัวนี้นะ
ครับผมครับผมครับเดี๋ยวเราเอาหม้อมาตั้งใส่
อย่าใส่อะไรใส่หม้อใส่อะไรครับเอาหม้อป่ะ
มาเลย
เอา
กับ
ครับ
หม้อนี่ครับ
หม้อนี้
มา
หม้อนี้ครับ
นี่
อ๋อครับผม
หม้อเลยครับ
น้ำ
ผมขอน้ำสต๊อกนิดนึงครับ
นี่น้ำสต๊อกเอาไหม
ได้เอาน้ำซอสนี่ก็ได้
โอเค
เนี่ยได้โอเคครับโอเคครับ
นะครับเติม
เดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกันนะ
ใส่
ครับผมใส่
ครับ
เลยครับใส่เลยครับ
เลย นะครับแล้วมีเนื้อ
ผมขอใส่ ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
เป็นเครื่องเคียงใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่
อันนี้คือมาจากน้ำพริกกะปิ
อันพริกกะปินั่นแหละคือตำ
ครับ
ที่
เสร็จแล้ว
ใช่ที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ใส่กะปิ
ครับคือ ใช่ครับอันนี้จริงๆผมว่าแต่ละบ้านก็จะมีรสชาติของน้ำพริกที่แตกต่างกันครับ
แตกต่างกันบางคนเปรี้ยวนำบางคนหวานน
ครับเดี๋ยวเรารอให้มัน
เดือด
เดือดนิดนึงเพื่อใส่
ำให้มันเดือด
ครับเขาก็ทำง่ายๆแค่นี้เองเหรอ
ก็ใส่เนื้อ
ครับยังครับ
อันนี้เครื่อง อ๋อเหรอเครื่องนี้ปรุงมาแล้วนะ
ครับ
ปรุงมารอบหนึ่งครับแต่ว่าจะมีมะนาวน้ำปลาน้ำตาลด้วยครับ
เหรอ มะนาวเอาผมเก็บไว้ก่อนนะมะนาวนะ
ทั้งหมดเลยเอามานี่เลยปกติอยู่ที่ร้านนี่เชฟแคนนี่ลงมือทำทุกเมนูเองหรือเปล่าครับหรือว่ามีผู้ช่วยในร้าน
ครับ ปกติจะเข้าเกือบทุกเมนูครับแต่ก็
อ๋อ
บางวันก็
บางวันก็
ไม่ได้นั่นครับ
พี่หม่ำครับทำไมถึง
ครับ
รสจัดสามรสเพราะอะไรวะพี่หม่ำลองใกล้ๆเดี๋ยวโหกลิ่นขึ้นขนาดนี้ครับ
กลิ่นขึ้นไหม
ขึ้นครับโอ้โหกลิ่นเผ็ดขึ้นกลิ่นฉุนแบบเขาถึงบอกไงว่า
เผ็ด ฉุนเลย
ฮะ
ถ้าเร็วๆเห็นได้เลยนะเร็วๆเห็นดาวใช่ไหม เร็วๆสำลัก
เร็วๆจะสำลัก <laughs> ร้อนๆนิดเดา
มาเดือดแล้วครับเริ่มแล้ว
โอเคเดี๋ยวแล้วนะครับเดี๋ยว
ใส่
ใส่เนื้อ
ทีนี้เดี๋ยวผม
เนื้อ
อันเนื้อนี่เป็นเนื้อไทยหรือเนื้อน่องลายนะบ้าน
ใส่เนื้อ ผมใช้เนื้อน่องลายเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ครับมันจะได้กรุบๆอะครับก็เราก็
เราเนาะมันวัว อ๋อ
ไม่ต้องสุก 100%
ครับ
นะครับ เนาะใส่เนื้อลงไป
แกงนี่เขาจะทานหน้าหนาวส่วนมากพี่หม่ำเพราะว่าพวกแบบแก้หวัดน่ะเพราะว่าส่วนมากเครื่อง
เพราะอะไรอ่ะ อ๋อเหรอ
อ่า
เคียงต่างๆคล้ายๆออกจะคล้ายๆต้มจิ๋วอ่ะพี่หม่ำ
ช่วยคล่อง อ่า
อ๋อ
<laughs> พี่หม่ำเคยทานต้มจิ๋วไหมครับ
อืม
ต้มจิ๋วเนี่ยเวลาสมัยก่อนรัชกาลที่5ท่านเสด็จประพาสแล้วท่านไม่สบายท่านเป็นหวัด นะครับท่านก็จะทำต้มจิ๋วเนี่ยแทนแล้วก็ซด
อ๋อ ต้มจิ๋วเออ
ได้น้ำจากเนื้อนะครับเอาใส่ลงไป
อันนี้ก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาใช่ไหมเนี่ย
ใส่ลงไป
น้ำปลาครับ
น้ำปลา
น้ำปลาครับ
ผมใส่สัก
ถ้าไม่ใส่น้ำปลาก็ใส่นี่ก็ได้
เดี๋ยวเบาไฟนิดนึงครับ
เกลือ
ครับเดี๋ยวเบาไฟนิดนึ
น้ำตาล
นะครับใส่น้ำตาลไปหน่อย
ง ใช่
น้ำตาลนิดนึง
นะครับผม
นะครับ
อะไรอีก
รู้สึกว่าผมอยากได้น้ำปลาอีกนิด
โอ้ไม่เค็มเหรอ
คิดไปเอง
ครับ
ผมว่ามันควรจะจัดทั้ง3รสนะครับ
พี่หม่ำรู้ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าแกงบ้านไหนเนี่ยใส่น้ำตาลเนี่ยแสดงว่าบ้านนั้นมีคนมีตังค์
อืม เลอะเหรอ
รวยใช่เพราะสมัยก่อนเนี่ยน้ำตาลมันจะแพงมากแพงกว่าทองอีกนะครับเพราะฉะนั้นอาหารพื้นบ้านแต่ละที่จะไม่เหมือนกันอ่ะ
แพงอ๋อ ครับ
โอเคขออนุญาต
อ๋อแล้ว
นะครับ
คน
ตะไคร้นี่ไม่ใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ทีหลัง
เดี๋ยวให้
อืม
เร่งไฟนิดนึงเนาะ
ครับ
อืม
ปกตินอกจากที่บ้านที่ร้านแล้วมีเมนูแบบโบราณแบบนี้เนี่ย
มีครับ
แล้วเมนูสมัยใหม่อะไรเงี้ยก็มีด้วยใช่ไหมไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับคือเมนูทั้งร้าน
โบราณเลย
ทั้งร้านทั้งหมดจะเป็นเมนูในลักษณะนี้หมดเลยครับ
โบ ก็มีทางภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อ๋อ
มีหมดครับภาคเหนือภาคใต้มีครับ
อย่างนี้พวกแกงโฮะแกงฮังเลก็มีบ้าง
ถ้าแกงฮังเลมีครับจะทำเป็นขาหมู
อ๋อ ขาหมูฮังเล
อืม
ครับ
แกงใต้ก็จะมีอยู่ที่ก็แกงเหลืองเยอะเป็นคนใต้ครับ
โอ้เยอะเลยครับแกง คุณแม่เป็นคนจังหวัดตรังครับก็จะมีอย่างเคยอย่างเนี้ยทั้งหมดจะใช้ของนคร
อ๋อเป็นคนตรัง
อ๋อ
แต่ถ้าผักส่วนมากนี่ก็จะใช้ของชุมพรครับ
ครับ
ผักนะครับ
อืม
อืม
หอมมากพี่หม่ำ
หอมมาก
เดี๋ยว
หอ
เลย
ให้เนื้อมันอีกนิดนึงก็ได้
มมาก
เออ
ครับ
เนื้อเนี่ยจะออกเหลืองๆอมชมพูหน่อยพี่หม่ำ
อืมเนื้อน่องลายนะ
ใช่เนื้อน่องลายนะครับ
มันไม่เหนียวใช่ไหม
ก็
กรุบๆหน่อยนะฮะ
มันจะกรุบๆอ่ะพี่หม่ำถ้าเกิดว่า
อืม
ผมขออนุญาตใส่ตะไคร้นิดนึงได้
คนชอบ
ใส่
เชิญเลยครับ
ไหมครับ
เลยครับใส่เลยครับ
ใส่เลยครับ
อ่อนนิดนึงไม่ได้ใส่เยอะอะไร
เดี๋ยวนะ เห็นป่ะพี่หม่ำถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นเชฟแล้วใช้มือจับอย่างเงี้ยเพราะว่าของยังไม่สุก
อืม
สามารถไปใส่ทำให้มันสุกสามารถใช้มือเปล่าๆจับได้แต่ถ้าสุกแล้ว
ครับ ต้องใช้ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมือนะครับเพื่อให้ยืน
กระเทียมนะฮะ
กระเทียมไม่ครับเดี๋ยวผมจะโรยตอน
ไม่ใส่ ตอน
ครับ
กินสดๆเลย
ครับใช่ครับ
ครับ
กินแบบว่าโรยไม่ต้องสุก
ครับ
คล้ายๆกระเทียมโทนนะพี่หม่ำ
อืม
ผมว่าเนื้อน่าจะได้แล้วนะครับเชฟเฮง
ได้แล้วครับเนื้อได้แล้ว
ได้แล้วนะ
โอ
ครับ
อ้าว
เคงั้น
มาช่วยไหมฮะช่วยช่วยช่วย
ผมขออนุญาตใส่ผักแล้วปิดไฟเลยดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวผมใส่
อ้าว
อืม
นี่
ลงไป
ครับ
อ๋อ
ใส่ลงไปดีกว่านะผมชอบกลิ่นของโหระพา
ปึ๊บ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าใส่โหระพากับใส่ตะไคร้แล้วมันจะดับกลิ่นคาวของเนื้อ
อื
ครับ
ม
ทีนี้เวลาที่แกงเผ็ดพี่หม่ำแกงเผ็ดแกงเขียวหวานน่ะเวลาใส่ใบโหระพาแล้วใบโหระพามันดำ
โอเค
ครับ
ๆปิดไฟแล้วดับแล้วมันจะดำเห็นป่ะ
อืม
ใบโหระพาไม่สุกเวลาไม่สุกมันจะดำ
ขออนุญาตครับ
ครับอ่า
แต่ถ้ามัน
มาผมรบกวนขอพริกขี้หนูเม็ดเล็กหน่อย
สุกแล้วเนี่ยเขียวๆเนี่ย
พริกขี้หนูเม็ดเล็กนะครับโรยหน้าใช่ไหม
ได้ไหมครับ ใช
อืมเอ้ยก็ไม่สุกมากเท่าไหร่นะ
่
ใช่เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่หม่ำเดี๋ยว
อืม
จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่หม่ำ
แล้วก็
ครับมันก็คุกคิกคุกคิกเนาะ
น้ำจะขลุกขลิกนิดนึง
ใช่
เออหอมอ่ะ
หอมมากพี่
ตักให้หมดเลยตักให้หมดเลยเนื้อตักให้หมดเลย
อ่ะ <laughs>
ตักให้หมดเลย
โอเคนะครับ
ของโปรดพี่หม่ำเลยเนี่ยเมนูเนี้ยต้องเป็นเมนูโปรดพี่หม่ำเนี่ย
ครับ เออเป็นคนที่ชอบ
โอเค
เนี่ยวางนี้ก็ได้นั่นแหละครับวางนั้น
ทานเนื้อมากอันนี้นะฮะ
แล้วก็ คือผมจะชอบกลิ่นสมุนไพรมากๆก่อน
นะครับ
ครับ
ออกผมจะแอบใส่ตะไคร้
ใช่
ใส่
ลงไปอีก
ตะไคร้สด
อีก
มันจะเพิ่มรสชาติ
ครับ
ใช่ตะไคร้ที่เพิ่มรสชาติพี่หม่ำเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเอาน้ำมันจากตะไคร้เนี่ยจะช่วยให้ท้องไม่
อันนี้ลง ลูกโดดนิดนึง
แล้วก็โรยด้วยไอ้นี่หน่อยนึง
ผูกนะครับแล้วเลย เห็นไหม
เล่ผมเอายอด
แต่ง
อย่า
ไหนดีเชฟเอียนเชฟยอดนี้เนาะ
นะครับก็แต่ง
เสียบเข้าไป
แล้วก็อาจจะ
ครับ
ไป
เสียบเข้าไปเอา
โอ้โห
ดอก
ป๊าบเข้าให้
เมนูจานนี้นี่เป็นไอ้นี่นั่นเลยพี่หม่ำ เป็นอะไรมาสมุนไพรล้วนๆ
สมุนไพร
ป๊าบเข้าให้เอาเรียบ
โอเคครับ
แกงรันจวนเนื้อที่ทางร้านปรุงตามสูตรต้นตำรับ จึงได้รสชาติเผ็ดร้อนตามแบบฉบับแกงพื้นบ้านของไทย และด้วยส่วนผสมจากกะปิที่ทางร้านคัดเลือกมาอย่างดี ที่ส่งกลิ่นหอมรันจวนสมชื่อจริงๆล่ะครับ
ครับนี่คือหน้าตาของมันนะครับ
เรียบร้อยครับ ครับแกงเนื้อรันจวนแกงเนื้อรันจวนครับผม
แม่ แกงเนื้อรันจวนนะครับอะเจาะเอาเหมาะพอดีครับพอเหมาะพอกินแหม่เขา สวยสักจานนะ
ถูกใจถูกใจ
อ้าวเก็บเรียบร้อยเรียบร้อยวางไว้นี่
ถูกใจอ่ะ
ครับ
มาฝั่งนี้
นะครับ
อ้าวอันนี้จะเป็นยำนะครับชื่อยำตะไคร้สามเกลอใต้นะครับ
อ๋อ
ยำตะไคร้สามเกลอใต้
ครับแล้วเวลาเราทานเนี่ยก็จะห่ออยู่ในใบชะพลู
ครับ ครับ
ใบชะพูนี่นี่นะใบชะ
ครับ
ใช่
พูนี่นะ
นี่ครับใบชะพู
ครับใช่ครับ
นี่ห่อเลย
นี่นี่นี่
ครับ
กินเหมือนเมี่ยงกินเหมือนนี่เหรอ
คล้ายๆครับคล้ายๆครับ
คล้ายๆเมี่ยงพี่หม่ำ
อ๋อแล้วเครื่องเคียงประกอบด้วยอะไรนะมีกุ้งแห้ง
สุด หลักๆเลยนะครับก็จะมีหอมเจียวมีกุ้งเสียบนะครับมีปลา
ครับ แฮะ ครับ
ครับ
ชิงช้างมีมะพร้าวคั่วและที่เหลือก็จะคล้ายๆกับเครื่องยำ
ครับ แล้วนี่อะไรครับ
อันนี้มันเป็นน้ำยำที่ผมปรุงมาก็คือใช้หลักคือเป็นใส่กะปิด้วยครับ
ใช่
โอ
ใส่กะปิใส่
ใส่เคยเนี่ยแหละครับ
ใส่เกลือ
กะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
เวลาเราห่อทานมันก็จะ ใช่ใช่ครับ
แล้วมีน้ำมะขามปะ
อ๋อ
ไม่มีครับเชฟ
เอาไม่มีเนาะเกี่ยว
อันนี้เมื่อกี้เห็นปลาเนี่ยปลาอะไรนะ
ปลาชิงช้างอะ
ปลา
คือ
ครับ
จริง
ปลาอะไรปลาชิงชัง
คือเป็นปลาตัวเล็กๆที่เหมือนทอดกรอบแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยครับพี่หม่ำ
เหรอ
เหมือนปลากระซิวบ้าน
โอ้กัดมือตัวเองด้วยกัดมือตัวเองครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมนูที่ 2 ของวันนี้คือยำตะไคร้สามเกลอใต้ เมนูที่นำวัตถุดิบขึ้นชื่อ 3 อย่างของภาคใต้มาเป็นตัวชูโรงปรุงด้วยน้ำยำรสเด็ดของทางร้านทานคู่กับใบชะพลูยิ่งอร่อยเข้ากันแบบสุดๆ ส่วนผสมเมนูยำตะไคร้สามเกลอใต้ประกอบไปด้วยตะไคร้หอมแดงพริกขี้หนูมะพร้าวคั่วถั่วลิสงใบชะพลูปลาชิงช้างกุ้งเสียบน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายมะนาวและน้ำปลา
ขอชิมเครื่องปรุงหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเช็คก่อน
อันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาชิงช้างครับ
ปลาชิงช้าง
อร่อยพี่สุดยอดเลย
นี่ปลาชิงช้างอันนี้กุ้งแห้งชิงช้าง
อืม
<laughs> ไม่หาเท่าที่ควรแต่ก็ไปใส่เสียงฮาได้ใช่แต่เป็นนี่เป็นเสียงฮาบุ้งขึ้นมา
เอา เอาเลยครับ
โอเค
อย่าง
อันนี้
เริ่มต้นทำนี่คือน้ำปรุงพิเศษใช่ไหม
นี่คือน้ำที่ปรุงมานะครับก็คือจะทำจากกะปิมีน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็ปรุงรส
อ๋อใส่เกลือใส่อะไร
ปรุงรส
นะครับ
เรียบร้อย
ผมใส่สัก
เหมือนน้ำเมี่ยงอะเนาะ
ใช่ครับคล้ายๆกันเลยครับนี่
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะตะไคร้สามเกลือเลยนะ
ใต้
สามเกลือใต้
ครับ
ครับ
เป็นเมนูทางใต้เหรอเนี่ย
โอเค
ยำตะไคร้สามกระต่าย
ใช่ครับเป็นเมนูทางใต้ครับเดี๋ยวผม
แล้วก็ใส่พริกใช่ไหม
ใส่พริกนะครับพี่
พริก
พริกลงไป
หม่ำทานเผ็ดไหมอ่ะ
ก็กินได้กินได้
งั้นก็พอไหม
พี่หม่ำขอเดี๋ยวผมเอาช้อนให้ดีกว่าเนาะ
ได้ อืม
เอาช้อนเล็กๆให้พี่หม่
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ำ ครับ
โอเค
อืมตะไคร้
จริงๆใส่ตะไคร้เลยก็ได้นะครับ
นะครับ
ที่หนึ่งจริงๆตะไคร้ก็สัก
ตะไคร้ โอ้เยอะมากเลยตะไคร้อ่ะ
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ใส่
แล้วก็
พี่หม่ำครับที่เขาใส่ตะไคร้เยอะนี่เขาเมนูเขาชื่อยำตะไคร้
ตาม อ๋อ
พี่หม่ำฝากคนให้หน่อย
คนเหรอครับผม
คลุกอะครับคลุกเคล้า
คลุกนะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
คลุกไปครับอนุญาต
คลุกข้าวนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำยำอีกเหมือนกันครับก็คือจะใส่น้ำตาลมะนาวแล้วก็
กุ้ง
อืมอืมอืม
น้ำปลานิดหน่อยครับโทษครับ
คลุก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 
ไอเนี้ยครับ กุ้งเสียบที่ไหนครับ
กุ้งเสียบ
กุ้ง
ของทางใต้เนี่ยแหละครับ
นะครับไม่ได้เสียบที่ไม้นะ
ทางใต้ อะไรนะ
เนี่ยกุ้งเสียบไม่ได้เสียบที่ไม้อะ
ไปเล่นที่อื่นไปเคนไปเขาจะทำกับข้าวกันไป
โอ
ไปตั้งคณะไป
้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยแหม
ใส่หอมแดงนะครับพี่หม่ำ
เออ หอมแดงหอมแดงใส่ไปแล้ว
โอเค
ใส่หอมแดงไปแล้ว
อ่ะกุ้งเสียบที่ไม้ครับ
กุ้งเสียบที่ไม้นะครับโอเคครับใส่ไป
ปลาชิงจังครับพี่หม่ำ
ปลาชิงชังแล้วใส่ลงไปมันจะกรอบเหรอเพราะมันโดนน้ำ
กรอบได้ ยังได้อยู่ครับ
ได้
เหรอ
มันเราแป๊บเดียวครับจริงๆเรา
อยู่
ถ้ามันไม่กรอบแล้วก็ทำเสียงเอา
ไม่ได้คลุก
อย่างนี้นะ โอ้ไม่ค่อยดี
อันนี้มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว
อ่า
นะครับ
มะพร้าวคั่วคือมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวแห้งใช่ไหม
บอก
ใช่ครับ
บอกพี่หม่ำนิดนึงใส่มะพร้าวคั่วเพื่ออะไรครับ
อืม ให้มันมันไง
หนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
มันด้วยแล้วมันก็จะดูดมันจะทำให้มันเข้ากันด้วยครับ
ดูดน้ำไม่แห้ง
อ๋
ครับ
แล้วเวลาที่ห่อเนี่ยมันจะอยู่ตัวมันจะไม่กระเด็นออก
อ อืม
ครับ
อืม
พี่หม่ำผมขอนิดนึงผมขอน้ำมะนาวได้ไหมครับ
เมื่อกี้บอกไม่ใช้ ก็วางนิ่งๆแล้ว
ผมขอโทษครับ
ใช้เชฟหม่ำนะ
ใช่ไหม
โอเคใส่สัก
สัก
นะครับ
ช้อนหนึ่งนะครับ
ช้อนหนึ่ง
เกือบช้อนแล้ว
ออกเปรี้ยวอมหวานหน่อย
ครับก่อนออกก็หอมเจียวหน่อย
คน
พี่หม่ำครับ
หอมเจียว
เทคนิคอย่างหนึ่งนะมะนาวพี่หม่ำมะนาวมีสองอย่างมะนาวมีมะนาวนอกกับมะนาวใน
อืม คือ มันคืออะไร
มะนาวนอกนี่คือตั้งแต่นครปฐมถึงเพชรบุรีอันนี้จะเป็นมะนาวแป้นๆกลมๆลูกใหญ่ๆ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าจากนครปฐมลงมาเนี่ยมาถึงปทุมธานีจะเป็นมะนาวลูกเขียวๆเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกมะนาวใช่เขาเรียกมะนาวใน
อ๋อคนละมะนาวกัน คนละพันกัน
คนละพันกัน
อืม
แล้วมะนาวเนี่ยเวลาบีบแล้วใส่ในตู้เย็นถ้าเกินวันเนี่ยมันจะเปรี้ยว double
อ๋อเปรี้ยวไม่เหมือนกันแต่ว่าคนละพัน
นะครับ ใช่ ใช่
ถ้าซื้อ2,000ก็คือได้หลายโลหน่อยอืม
ครับประมาณนั้นละพี่
ตักใส่เดี๋ยว
ตักใส่เลยนะ
ผม
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเฮ้ย
ครับเสร็จแล้ว
ง่ายจังอะ
ครับ
ก็จะได้กลับไปทำที่บ้านง่ายๆ
โอ้
เนี่ยเห็นแบบพี่หม่ำเวลาเขาใส่นี่ปั๊บมันจะแห้ง
แค่นี้เอง เหรอ
แล้วเวลาวางเนี่ยเดี๋ยวเวลาเอาช้อนตักแล้วห่อเป็นใบๆมันจะอร่อย
เหรอเออ
ครับมันก็จะมีทุกรสนะครับมี
ใช่
อยู่ในนี้เลย
หวานครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะถ้ามีนั่น
อาจจะโรยพริก
โรยพริกโรยอะไรไป
นะฮะลูกโดดหรืออะไร
ลูกโดด
ก็ว่ากันไปใช้เผ็ดก็ใส่
เข้าไปหน่อย
ใช่
พริกเข้าไป
ใช่
อาจจะวาง
อ่า
สวยงาม
วางตรงหน้าเลย
ก็แล้วแต่
ใครอยากกินเผ็ดก็โรยเลยเป็นลูกโดดไปเลย
ครับ
กินให้
ท่านผู้ชม
เสร็จแล้วครับ
ลิ้นไก่หลุดไปเลย
เห็นป่ะเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยเมนูนี้ทำง่ายมากพี่หม่ำ
ครับผม
ครับ
แล้วก็เวลาไปตลาดหาซื้อพวกนี้ได้ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่มีปลาชิงชังเราไม่มีถั่วเราก็สามารถใช้กุ้งแห้งธรรมดาบ้านเราก็ได้นะครับเรียงต่าง
ก็ ได้เลยอ้าวนี่เขาเรียกว่ายำตะไคร้สามเกลอนะครับ
ก็ยำตะไคร้สามเกลอใต้
ใต้ด้วยอ๋อใต้ด้วยนะ
ใต้ครับ
เมนูยำตะไคร้สามเกลอใต้เมนูที่ปรุงวัตถุดิบจากเมืองใต้ให้รสชาติที่เปรี้ยวเผ็ดมันอย่างลงตัวแถมยังเป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้อีกนะครับ
กลิ่นหอมทั้งสองอันนี้หอมตะไคร้
ครับ
อันนี้ก็หอมกะปิ
ครับ
อันนี้คือ
ยำตะไคร้สามเกลอใต้ครับ
ครับมาแล้วอันนี้
แกงรันจวนเนื้อครับ
แกงรันจวนเนื้อพี่หม่ำ
รันจวนเนื้อ
ทั้งสองอย่างอันนี้เป็นภาคกลางอันนี้แกงภาคกลางอันนี้ภาคกลางครับ
ภาคกลางอันนี้ภาคกลางเหรอ ไม่แกงรันจวนเนื้อนี่คือภาคกลางเหรอแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ภาคกลางครับ คือภาคใต้นะครับภาคใต้อ่ะ
ใต้ อ้าว มาเราเอาไหนก่อน
ลองก่อนเดี๋ยวต้องอันนี้ก่อนพี่หม่ำเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใช้ใบเนี้ยอ่ะผม
ได้ คนละใบคนละใบ
คนละใบอ่ะนิดนึง
ผมใส่ก่อนเลย
ครับ
ห่อเลยใช่ไหม
ใช่
ห่อเลยครับพี่หม่ำ
ตอนนี้พี่หม่ำเรานี่ปั๊บใส่ลูกโดดนิดนึงพี่
โอ้จะเผ็ดไปเถอะ
อันนี้ นี่แหละพี่แล้วก็ห่อก้นนิดนึงห่อก้นใบถ้าอย่างนี้ไหมพี่หม่ำขเน็บอย่างเงี้ย
ห่อเลย นี่นะ
อีกอย่างเนี่ยผมแนะนำพี่หม่ำเลย พี่หม่ำรู้จักใบทองหลางไหม ยอดอ่อนต้นทองหลางอ่ะ กินกับ
โอเค หอมโอ้ยหอมเลย
หมูเผ็ดอ่ะ
ก็ไปใส่พริกเผ็ดเนี่ย มาเนี่ยอร่อย มัน ออกหวานหวานเค็มๆปลาหน่อยหนึ่ง แล้วก็หอมใบชะพู แล้วก็
มัน
แล้ว
มัน
มีนี่ด้วยพี่หม่ำ
มะพร้าว
ใช่แล้วมีกลิ่นกะปิ มีกลิ่นกะปิตามมา
มันมะพร้าวแล้วก็
แล้วได้ความกรอบจากปลาชิงชัง
อะไรนะ แล้วก็กุ้ง
ใช่
กรอบด้วย
กรอบมากนะ
มาอันนี้แกงเนื้อรันจวน
แกงรันจวนแกงรันจวนเดี๋ยวผมนิดนึงพี่หม่ำ
มา ครับปั๊บเข้ามา
เดี๋ยวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ทานน้ำแกงก่อนพี่หม่ำ
เหรอ
จะได้รู้ว่า รสชาติเขาเป็นไง
เดี๋ยวผมขอน้ำแกงราดไปเลย
พี่หม่ำ
เดี๋ยว ขอราดเลยนะ
สุดยอดอะ ถ้วยนี้นี่อร่อยทุกเหลี่ยมเลยพี่หม่ำ
เนื้อนุ่มแล้วก็ หอมตะไคร้ หอมกะปิ สุดยอดเลย
ท่านผู้ชมครับ
อร่อยทุกเหลี่ยม ใช่ได้
กับข้าว
เป็นหมูก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เป็นไก่ก็ได้
ได้ครับ
เป็นนกฮูกใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้โหทำไมอ่ะ นกฮูกคนจนใจ
<laughs>
แล้วนอกจากสองเมนูนี้ที่ร้านมีเมนูอื่นไหมครับ
ก็ถ้าเกิดเมนูอย่างที่ ใต้ที่ขายดีเนี่ยจะเป็นแกงคั่วเนื้อปลาทานกับใบส้มแป้นขี้ม้า
ใบส้ม
ไป
ใบส้มแป้นขี้ม้าไม่รู้จักสิงงงงงง
ไม่รู้
ต้องไปต้องไป
ต้องไปใบส้มแป้นขี้ม้า
ครับ
เปรี้ยวไหมแบบเปรี้ยวขมอ่ะ
ก็จะมีเปรี้ยวๆด้วยครับมันจะหอมคล้ายๆกับใบพริกผสมกับใบส้มนะฮะ
โอ
ใช่ครับนอกจากเมนูอย่างนี้แล้วก็จะรวบรวมเมนูอาหารไทย
้
มีครับ
พื้นบ้านทั้งหมด
แม่
ทุกภาคพี่หม่ำร้านนี้ทุกภาค
อร่อย อร่อยทุกเหลี่ยมอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับอ้าวร้านอยู่ตรงไหนบอกไปเลย
ครับ อือฮึ
อยู่สุขุมวิทซอย 23 ครับเข้ามาประมาณ 500 เมตรจะอยู่ขวามือนะครับ
ครับ
ครับ
ครับถ้ามา BTS ก็ลงอโศกนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยไหมครับ
ครับ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ได้ได้เลยครับ
026640664 ครับ
ครับผมร้านนี้ต้องจองไหมครับเวลา
ครับ
ต้องจองครับแน่นอนครับต้องจองครับ
ไปต้องจองก่อนนะเพราะว่าที่นั่งไม่ค่อยเยอะมาก
วันหยุดไม่ต้องจอง
ครับ
ช่วงนี้ต้องจอง
ไม่ ต้องจองนะครับอ้าวโอเค
<laughs> ต้องจองช่วงนี้แน่น
อร่อยอย่างนี้
อืม
เชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยมไม่มีใบประกาศนียบัตรให้เป็นไปไม่ได้เพราะร้านนี้อร่อยทุกเหลี่ยมเอามา
เป็นไปไม่ได้เอานี่คือเอาทุกเต็มเอามานี่
นี่เลย
มาประกาศนียบัตรให้
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนี่
ครับผมนี่ลายเซ็นเชฟเคน
อืม
นี่ลายเซ็นผมครับหม่ำยโสครับนี่
อืม อืม
อร่อยทุกเหลี่ยมครับรับไปเลยแม่อร่อยอย่างนี้ไปติดหน้าร้านเลย
มาที่หน้าร้านเลยว่าร้านนี้อร่อยทุกเหลี่ยมจริง
อ้าวเมื่อกี้นี้ก็อย่างที่เชฟแคนทำให้ดูนะครับง่ายๆนี่ก็อาหารง่ายๆ
ครับ
มีตะไคร้มีอะไรอย่างที่บอก
ครับ
ดูทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรเข้าไปดูแฟนเพจของเราได้แล้วก็พิมพ์ค้นหาเชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยมตามที่อยู่ด้านล่างนี้แค่นั้นแหละ
ครับ ครับผมหรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับหรือร้านอาหารใดๆหรือเชฟท่านใดนะครับสนใจจะมาออกรายการนะครับติดต่อข้างล่างมาได้เลยนะครับแล้วก็ ส่งรายละเอียดมาก่อนว่าร้านคุณเป็นยังไงประวัติคุณเป็นยังไงนะครับทางเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเจอกัน 4:30 นจนฮอด 5 โมงเย็นเด้อครับเด้อต้องลาไปก่อน เจอกันที่ช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์เท่านั้น
ครับ
ลา
ลา
ไปก่อนเด้อคงได้เจอแค่จันทร์ถึงศุกร์
พี่พี่
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เจอกัน
พี่ ไปแล้ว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 
ไปเลิกกันเอาไปเด้อลาไปกินสาแกงเหนือรันจวน
ไปเลย ตามไหม อืม
นี่ยำตะไคร้ สามเกลอมาจากคนไต โอ้ยเออ
ร้าน The Local by ออมทองไทยคุซีน ร้านที่จะทำให้คุณได้อิ่มอร่อยไปกับอาหารไทยพื้นบ้านหาทานยาก เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาด อย่างแกงรันจวนเนื้อ แกงโบราณหาทานยากจานนี้ ที่อร่อยได้รสชาติไทยแท้ๆ อีกเมนูที่ไม่ควรพลาด คือยำสามเกลอใต้ ถูกปรุงด้วยน้ำยำรสเด็ดของทางร้าน กินพร้อมกับใบชะพลู อร่อยครบรสแบบนี้ เชฟหม่ำและเชฟเคนต้องบอกว่าอร่อยทุกเหลี่ยมจริงๆเลยครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่งเฮียชานะครับ และตอนนี้นะครับ Workpoint มีช่อง YouTube และนะครับผมอ้าวติดตามความสนุกย้อนหลังนะครับ ก่อนใครๆ ได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ เอากดเลยครับ แล้วเจอกัน นี่ไง